I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. Yeah. Hey. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. Tonight, yeah. Hey. I wake up, I see the sun shining, but I don't like the fucking light. You know, you know, you know. Can't you see my mind is lost and blind?
วันนี้ครับเราจะมารีวิว R3 ของเจ้าสัวเฟิร์มนะครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เจ้าของรถที่ไม่สามารถออกกล้องได้ครับ ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรบางอย่างหรือเปล่านะตอนนี้เราจะให้แบงค์มารีวิวแทนเอาเริ่มจากชุดหน้าก่อนเลย
แบงค์อะไรครับ
ครับแบงค์สมุกกิ๊กไปยองปุ๊กกุ๊ก <laughs>
พูดไป
เอารีวิวอะไร
แบงค์ MT07 พอ
แบงค์ MT07 นะ <laughs> เอารีวิวอะไรชุดหน้าก่อนเลย
ชนะ
ชุดหน้าก่อนเลยชิว
ชนะเท่าไหร่วะ
โอ้มึงเอาโพยมาโอ้ยยี่ถ่ายใหม่บ้างไอ้สัตว์ 1 2 3
ครับนี่ก็มาเริ่มที่ชิวหน้านะครับ
ชิวหน้าครับผม
ชิวหน้าครับ2,800นะครับนี่
ชิวหน้า 2,800
เป็นงานนี่ผมไม่ทราบว่าเป็นงานอะไรนะครับ
น่าจะเพียวคาร์บอนนะ
อ๋อโอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ใช่เจ้าของครับเจ้าของ
เจ้าของ
ไม่กล้ารีวิวเองครับนี่มาให้ผมรีวิว
รถไม่กล้ารีวิวมันยังไงวะ
รวยหรือเปล่าไม่กล้าโชว์ของแต่งนะ
เจ้า ระดับเจ้าสัวนะระดับเจ้าสัวแล้ว
นั่นผมขับรถซีซีเยอะผมยังแต่งไม่เท่านี้เลยนี่แต่งเป็นแสน
แต่งโหดจริงอันนี้
โอ้แต่งเป็นแสน
คันนี้นี่แน่นโอเค
นี่แล้วอุดกระจก
อุดกระจก
ประมาณ700นี่ครับ
700
ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันครับอ่านว่าอะไรไม่รู้อะพี่อะไรพี่
อาจจะไม่รู้อ่ะช่างมัน <laughs> อะไรสักอย่างนะเอาไปใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ
ฮิเดนฮาอะไรไม่รู้ครับไม่รู้ ครับ แล้วก็วิงครับวิงหน้า
แล้วก็วิงหน้า pure carbon เท่าไหร่ครับ
พันกว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาท
ไม่แน่ใจว่าพันเท่าไหร่ครับนี่
พัน ไม่แน่ใจ
เจ้าของบอกมาก็ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
จะ <laughs> เยอะจัด
ครับครับ
ของมันเทพจัด
นี่หนัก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 ก็นี่
ไฟโป
โอ้ไปนี่ ผมให้ชม
เปิดให้ดูก่อน
เดี๋ยวเปิดตอนท้ายดีกว่าเปิดตอน
เปิด เฮ้ยไม่เปิดให้ฟังเลยเปิดให้ฟังเลย เปิดเลยไม่ติด อ๋อ
ปรับสีแล้ว
ปรับสีได้ด้วย
ขอดูสีแล้ว ปรับสีไงวะ
เอา
ปรับสีไงวะ
<laughs> นี่
ไหนอ๋ออยู่นี่นี่นี่
ไม่มึงเอาโปรเจคเตอร์ออกก่อน
นี่นี่
ไม่เอานี่ออกก่อนดิ นี่
นี่เป็นไงโอ้โห
โอ้โห
อย่างงามครับสวยสีนี้
แล้วไฟโปรเจคเตอร์ โอเคอย่างแจ่มอ่ะ
พอแล้วเติมน้ำมัน
โอเคพอครับ แล้วอะไรอีก
แล้วก็
ครอบโช้คเหรอ
มีนี่มีไฟหรี่
ไฟหรี่สีฟ้า 200
200 ครับ แล้วก็ครับโช้ค
หัวโช้คเท่าไหร่ครอบโช้คเท่าไหร่ครับ
โช้ค 800ครับ
800
คู่หนึ่ง800 แล้วก็นี่แบมโบ้
800 เดี๋ยวเฮ้ย
สติ๊กเกอร์ครับ
สติ๊กเกอร์อย่าไป ยุ่งเลย
อ๋อไม่นับเหรอ
ไม่นับอันนี้
อ๋อ
โอเคขึ้นมาลงแผงคอเลยดีกว่า
โอเค โอ้โหนี่ก็หนักๆเหมือนกัน
แผงคอที่โคตรโหดบอกเลย
หนักๆนี่เอาอะไรก่อนดีเอาการแทนนี่
เอากาดแทนก่อนนะ
การแทนประมาณ300คู่หนึ่ง
300คู่หนึ่งแต่ติดข้างเดียว
แต่ติดข้างเดียวนะครับ แต่เรามาติดข้างนี้ติดตุ้มแฮน
ตอนนี้ติดตุ้มแฮนด์ 700 750 บาท
700 750 คู่หนึ่ง แล้วก็ เลือกแฮนด์ดีกว่าเป็นแฮนด์เนี่ย
เป็นแฮนด์
แฮนด์เปล่าๆ2,300นะครับ
2,300
ก็นี่เขาเรียกว่าที่ครอบแฮนด์เนี่ย
ครอบ
แฮนด์
เอ้ยครอบอะไรครอบหัวโช้คเหรอครอบ
เขาไม่ใช่ครอบวันนี้ครอบอยู่ตรงนี้
เนี่ยครอบหัวโช้คอันนี้คืออะไรวะ
นี่ครอบแฮนด์ เรียกว่าครอบแฮนด์แล้วกัน
ก็คือนั่นแหละ
700กว่าบาทแล้วกันนี่
700 กว่าบาท
แล้วก็นี่ตุ่มที่ครอบตุ่มโช้ค
แล้วก็ ตุ้ม
พันคู่ละพันกว่าบาทไม่รู้พันเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คู่ละ 1,000 แล้วก็อะไร
แล้วก็นี่หนักๆนี่
ไอ้ดี หนักๆดีไอ้
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนครับอันนี้
ดี อะไร
เอา
ปั๊มเบรก อะดรีนาลีน
ปั๊มเอาปั๊มก่อนเอาปั๊มก่อนครับนี่เอาปั๊มคู่หนึ่งนะครับ
ปั๊ม คู่หนึ่ง
ประมาณ 4,900 ครับ นะครับของแท้นะครับนี่ของแท้
4,900 ของแท้
ไม่ต้องเล่นแบมโบ้ได้แค่นี้ก็หนึบแล้วครับ
แค่นี้ก็หนึบแล้วใช่ป่ะเบรกหัวทิ่ม
หนึบหัวทิ่มเบรกหัวทิ่มแล้วนี่แล้วก็หนักๆเลยก็นี่
นี่
อันนี้คือโดมิโน่นี่รวมสายคู่
โดมิโน รวมสายคู่หมดเลยนะ
คัดมานะ
คันนี้จัดบอกตันเต็ม
6,300 ครับ
6,300 จัดเต็มคันนี้
แน่นอนนี่ชุดหน้าก็ครึ่ง
แล้ว ครึ่งเฮ้ยเกินไป
เขาเรียกว่าครึ่งแสนแล้วโอ้โห อ๋อเหรอ
ยังไม่ถึง
ประมาณ 2-3 หมื่นแล้วชุดหน้า
มา2-3 หมื่น เอ้ยจริงนะโอ้โหชุดหน้านี่ถือจัดว่าโหดมากเลย
แล้วนี่แล้วก็โดมิโนนี่แท้ของแท้
<laughs> แล้วก็อันนี้ของแท้
ถ้าไม่แท้ไม่ลอกครับถ้าของแท้ลอก
ต้องลอก ถามว่าหนึบจริง
ถ้าของแท้ลอก
ของแท้ต้องลอกนะ
ถ้าใครซื้อแล้วบอกเฮ้ยกูใช้มา 2-3 ปีแล้วไม่ลอกนี่ของไม่แท้
อันนี้ของไม่แท้
อย่าไปเชื่อครับนี่ของแท้ของแท้จะลอก
คือของแท้ที่ลอก
นี่ดูแล้วเหนียวมือเลยครับ
คือของก๊อป
คุณนึกว่าราดน้ำจิ้มอยู่ เหนียว
ของก๊อปไม่ลอกของแท้ลอก
โอเค
ซื้อของก๊อปดีกว่าไหม
ก็นี่มีไม่ได้ไปเลี้ยว
ไปแล้ว
ไปเลี้ยว อันนี้ก็ประมาณ 200-300 อันนี้ไม่แน่ใจ
200-300 แล้วก็
แล้วก็ชุดน็อตน็อตข้างหน้ารวม
ชุดนอนนี้ช่างมันไม่รู้เท่าไหร่
ข้างหน้า ก็ประมาณเจ้าของบอกว่าประมาณเกือบ
เจ้าของไม่ได้บอกไว้
2,000 แล้วกัน
เกือบ 2,000
พันกว่าบาทเนี่ย แล้วก็
โอเค
อะไรก่อนดี
เกียร์โยง
อาจจะเกียร์ยงโอ้โหนี่ก็หนักเหมือนกัน
เกียร์โยงนี่ก็
หนักเหมือนกันประมาณอันนี้ก็ประมาณ
โหดอยู่นะ ของอะไร Racing Boy
ตีไปก็แต่ประมาณก็ 4,000 นิดๆ 4,000 ต้นๆ
4,000 นิดๆ 4,000 ต้นๆอันนี้ปั๊ม
ประมาณนี้ก็700กว่าบาท
700 กว่าบาท750นะมั้งประมาณมั้ง
ใช่ครับ หนักอยู่นะ
หนักอยู่นะ
ถือว่าดีครับดี
ดี
เบรกหนึบดี
ดี
การวางขาได้ กี่ระดับ3ระดับปะ
ไหนลองวางนะ
น่า3ระดับอย่าทำอย่างนั้น
อ๋อใช่
เจ้าของมองหน้านะ
อ๋อ
เจ้าของไม่พอใจนะ
เจ้าของ แล้วก็มาท่อ
แล้วก็เดี๋ยวท่อไว้ก่อนให้ก่อน
อาคาโบวิก ท่อไว้ก่อนนะ
เอาที่คาร์บอนก่อนดีกว่า
ชุดคาร์บอน
อันนี้คือประมูลงานประมูลนะครับ
ประมูลมาเจ้าของบอกประมูลมา
งานประมูลมา ครับนี่ก็900กว่าบาทนี่
900 กว่าบาทเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นอยู่ไหมแสง
เห็นอยู่นะ 900 กว่าบาท
นี่ก็คือคาร์บอนนะครับ
คาร์บอน
อันนี้ก็400
400
ครับ นี่แล้วก็เราก็จะมาเจอหนักๆหน่อยก็นี่ครับ
โอ้ย
แล้ว
เราใช้งานจริงนะคันนี้
เจ้าสัวบอกให้ลูกน้องขับ
อ๋อเจ้าสัวบอกให้ลูกน้องครับ
ซื้อขับซื้อแกง
ซื้อแกงเอาไว้ซื้อแกง
เจ้าสัวขับเบนซ์ มีเบนซ์อยู่บ้าน
อ๋อพี่เป็นอยู่บ้าน
ได้ข่าวว่าจะออก all new
อ๋อเอานิ้วอีกด้วยโอ้โห
4 ประตู4 ประตู
เข้าเรื่องเหอะ
นี่ครับ 4,500ไฟท้าย MD 4,000
ไฟท้าย LMD นะเปิดให้ชมเปิดให้ชม
โอเค คิดว่ารถ
เปิดให้ดีนะ
คิดว่ารถกูแล้วกัน เปิดได้หมด
ไฟท้าย LMD นะผม
เนี่ย
มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย โอเคปิดแล้ว
โอเค
แล้วก็
แล้วก็นี่ดูกันครับ นี่ครับทะเบียนพับ
ทะเบียนพับได้โอ้โห
นานอยู่ ผ่านการใช้งานมาเยอะอยู่
ไอ้ถือว่าหนึบนะไอ้ยี่ห้อนกฮูกเปล่าวะ
เนิบ
ไอ้เฟิร์มนี่นกฮูกเปล่าวะ ใช่ป่ะ นกฮูกไอ้ยี่ห้อนกฮูกอะผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรรู้ว่าแค่ยี่ห้อนกฮูกหนึบมาก
นกฮูก เนิบใช้มาก็คือไม่มีโยกไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีโยกไม่มีอะไรเลย
ก็คือ
ปกติเราใช้นี่คือมันจะแบบโยกโยกของเราออกมานะ
นี่ ถือว่าทนอยู่ครับ1,300แล้วกัน
โอเค 1,300
1,300
1,300โอเคก็รวมๆว่าของแต่งก็มีแค่นี้นะครับผม
ก็นี่ยัง
มีอะไรอีก อะไรอีก
ชุดมีชุดข้างล่างอีก
คือข้างล่างอีกไหน
คอฟู
อ๋อคอฟู เออ
2.5ครับนี่
คอ 2.5 เฮ้ยสองนิ้วดิ
ไอ้สอง นิ้ว
2นิ้วนี่คอ2นิ้ว 2,500 ป่ะ
ซื้อมือสองมา
ซื้อมือสอง
2,800
2,800
ท่อ 3,600
ท่อ 3,600
ชุดนี้ก็เท่าไหร่ละบอกกันเท่าไหร่
3,600
6,000 กว่าบาท
เออ 6,000 กว่าบาท
โอเคนี่มือสองนะครับ
มือสองที่ขนาดมือสองนะ
ครับ มือหนึ่งนี่หมื่นกว่า
ไม่ใช่อะถึงเหรอ
มันเอ้า ถ้ามือหนึ่งถ้าเป็นคอฟูก็ 4,000 กว่า
เออ
ก็เกือบหมื่นแล้วกัน
เออเกือบหมื่นตีไปเกือบหมื่นแล้วก็ไอ้น็อต
ถ้าเป็นมือหนึ่งก็คือ
ทองน็อต
รวมๆแล้ว1,000 กว่าบาท
ไอ้น็อตทองนี้มันไม่ใช่น็อตไอ้นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่น็อตครับมันนี่เป็นพลาสติกครอบเฉยๆครอบน็อตอีกที
พลาสติกครอบ อันนี้ก็ของก็ไม่ได้บอกราคาเหมือนกัน
โอเค
รวมๆก็มีของแต่งแค่นี้นะผมก็
ตุ้มไหมตุ้มไหม
อ่ะ ตุ้มไหนตุ้มไหน
ตุ้มยก
ตุ้มช่างมันเถอะ <laughs> โอเคแล้วก็ สำหรับเจ้า R3 คันนี้นะครับก็ถือว่าสุดสุดมากในไร่ขิงแต่งโหดจริง
ครับ
อันนี้ฮะ
ครับครับ เมียเจ้าสัวหน้างอนเนี่ย
ตอนนี้เราก็ต้อง รีบกลับก่อนนะตอนนี้เมียเจ้าสัวแลอารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วดูจากทรงพักกิ้วดู <laughs> ทรงติ้วน่าดู โอเคแล้วเราก็ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ถึงม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะครับเพราะอะไรเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับไอ้แบงค์มาปิดกล้องนี้สัตว์
บ๊ายบายปิดแล้ว